Toyjoy USA สวัสดีค่ะ เดือนนี้เนี่ยเป็นเดือนธันวาแล้วนะคะ ไม่น่าเชื่อเลยว่าปีนี้เนี่ยมันจะหมดไปเร็วขนาดนี้นะคะ อันนี้ก็เป็นหน้าหนาวนะคะ เดี๋ยวเราว่าจะขับรถขึ้นไปดูบนเขานะคะ ตอนนี้เนี่ยข้างล่างนะคะ ที่ข้างล่างเนี่ยก็ยังอากาศสดใสอยู่นะคะ แต่หนาวเย็นเฉียบเลยนะคะ ดูทะเลนะคะ ก็เงียบสงบนะคะ แต่ว่าเห็นเมฆไหมคะ เอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะคะเนี่ย ถ้าอยู่ที่ชายทะเลหรือ Oregon Coast เนี่ยจะรู้ดีว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นนะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นสูงไปอีกนิดนึงนะคะ ก่อนหน้านี้นะคะ หิมะตกลงมามากนะคะ บนเขานะคะ ก็เอ่อเรามี snow tire นะคะ แต่ว่ายังขึ้นไม่ได้นะคะ ต้องมีโซ่ด้วยนะคะ แต่ตอนนี้เนี่ยโอเคแล้วค่ะ หิมะที่ตกลงมาเนี่ยก็ยังมีอยู่นะคะ บนต้นไม้บนเขานะคะ แต่ที่ถนนก็เริ่มเอ่อละลายแล้วนะคะ ก็เราสามารถขึ้นได้
สังเกตไหมคะบนเขายังมีอยู่เลยนะคะน่ะตรงยอดเขานะคะ ตามข้างทางนี้ก็ยังเอ่อ <laughs> หนาแน่นพอสมควรนะคะ แต่ถนนนี้ปลอดภัยค่ะตอนนี้นะคะ เป็นช่วงเวลากลางวันนะคะ ถ้าตกเย็นนะคะมืดแล้วเนี่ยอุณหภูมิตอนนี้มัน สามสิบสอง นะคะ ถ้ากลางคืนแล้วเนี่ยมันก็จะต่ำกว่านี้นะคะ แต่ก็คงคงไม่มีอะไรตกมามากไปกว่านี้แล้วนะคะ แต่ว่าถนนที่มันเป็นน้ำตอนนี้ค่ะที่มันเริ่มละลายเนี่ยค่ะ พออุณหภูมิตกต่ำแล้วเนี่ยมันก็จะกลายเป็นน้ำแข็งนะคะ ก็อันตรายหน่อยนะคะ ถ้าจะขึ้นไปตอนกลางคืนหรือเช้ามืดนะคะ เนี่ยดูสิคะ เรากำลังจะลงไปอีกฝั่งหนึ่งนะคะ หมอกก็ยังมีหนาอยู่นะคะ นี่ก็พอเราลงระยะต่ำลงหมอกก็ค่อยๆจางลงไปเรื่อยๆนะคะ แต่ก็ยังสวยดูนะคะเนี่ย สวยมากเลยค่ะ ตอนนี้สี่โมงกว่านี่ก็เริ่ม เอ่อ เริ่มจะมืดแล้วนะคะ ก็ไม่ควรที่จะไปไหนไกล ก็เป็นอันว่าวันนี้นะคะ ขับขึ้นเขาไปเที่ยวเล่นเฉยๆนะคะ ตอนนี้เราก็กลับมาถึงบ้านแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวจะมาเตรียมดูนะคะว่าจะมีกวางออกมาหาหรือเปล่านะคะ วันนี้นะคะ อากาศก็ไม่ค่อยหนาวมากนะคะ ลมก็ไม่มีนะคะ เดี๋ยวลองดูนะคะว่าจะมีใครโผล่มาหรือเปล่าเฮ้อ ไม่มีใครโผล่มาเลย หืม ปล่อยให้แจ๋วกวาดบ้านเพลินเลยนะ สรุปเมื่อวานนี้นะคะ ไม่มีกวางมาเลยค่ะตอนเย็น มาแต่ตอนกลางคืนก็เลยไม่ได้ถ่ายนะคะ เช้าวันนี้ค่อยยังชั่วหน่อยนะคะ มีมาสองสามตัว บักกี้มาด้วย Good morning ค่ะ บักกี้ เป็นยังไง อืม โชคดีนะคะว่ามี เอ่อ องุ่นเหลือไว้นะคะ รอให้เขามาเนี่ยแหละค่ะ เพราะเขาชอบกินองุ่นมากเลยคนเนี้ย วันนี้นะคะ กวางมาสายนะคะ ทุกทีเจ็ดโมงครึ่งเนี่ยเขาก็จะมายืนรอกันแล้วนะคะ นี่แปดโมงครึ่งแล้วนะคะเนี่ยยังไม่ค่อยมีมาเลยนะคะ เห็นโผล่มาสองสามตัวแล้วก็ เอ่อ หลบมุมอยู่นะคะ ยังไม่ค่อย เอ่อ มาขึ้นมาทานนะคะ เพราะว่าบักกี้อยู่ด้วยนะคะ Rascal ก็ไม่มานะคะ Raccoon นะคะ หายไปสองวันแล้วนะคะ อ่า แต่รู้สึกว่าได้ยินเสียงนะคะ สกายนะคะ นกนางนวลนะคะ มาแล้วนะคะ อยู่บนหลังคานะคะ เดี๋ยวก็จะเอา อ่า ขนมปังนะคะ โยนให้นะคะ แต่จะมองไม่เห็นนะคะ เพราะว่าเราไม่ได้ตั้งกล้องนะคะ อันนี้มันเป็นกล้องที่เป็น เอ่อ กล้องที่อยู่หน้าบ้านนะคะ เราเทปไว้ ดูสิคะเนี่ย ตั้งนานไม่มานะคะ จะต้องรอให้ฝนตกก่อนนะคะ ถึงจะโผล่กันมา เลทมากเลยนะคะเนี่ย จะเก้าโมงแล้ว แหม รถติดกันหรือไงจ๊ะเนี่ย ถึงได้มาเลทจัง แต่ก็ยังดีนะคะ มาเป็นฝูงให้เห็นให้ชื่นใจนะคะ แล้วก็ได้ถ่ายรูปไว้นะคะ โอเคนะคะ วันนี้ขอจบคลิปสั้นๆ คลิปนี้เพียงเท่านี้นะคะ เอ่อ Toyjoy USA นะคะ จาก Rockaway Beach Oregon นะคะ สวัสดีค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย